ครับก็สวัสดีครับวันนี้ครับ เราก็ลงมาสับหน่อไม้แล้วก็มองเห็นประโยชน์ของ เปลือกหน่อไม้นะครับ การที่เรา พบเจอหลังจากที่เราสับขึ้นไปแล้วก็ไปปอกไว้ที่บ้านแล้วก็เอากระสอบเปลือกหน่อไม้เรามาเทตาม งานนา เราเห็นเพียงแค่ว่ามันคือ สิ่งที่จะเปื่อยแล้วก็เป็นปุ๋ยนะครับให้กับพื้นนา ให้กับต้นข้าวอะไรเงี้ยครับแรกๆนะครับแต่ว่า พอเราเอามาหว่านแล้วเราก็พอได้รู้ว่า นี่ก็เป็นสิ่งอีกสิ่งหนึ่งที่หอยเชอรี่ชอบนะครับ ถ้ามีอย่างนี้จะไม่ค่อยมา จะไม่ค่อยสนใจต้นข้าวครับจะมาสนใจเปลือกหน่อไม้อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งกินใหม่ๆเขาจะชอบนะครับ นอกจากจะเป็นต้นมะละกอนะครับหรือใบมะละกอเขาชอบหรือ ต้นอะไรนะต้น ผงชูรสใช่ไหม ที่เขาเรียกกันนะครับ เขาจะชอบนะครับแต่ว่าเปลือกหน่อไม้นี่เขาก็ชอบเหมือนกันเราก็เลยทำการที่ เททิ้งเอาไว้นะครับ มาปลอกทิ้งไว้ สับมาวันนี้ก็ได้ ก้อนนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย ที่เดิมแล้วครับเนี่ยเราก็เลยทำการปลอกแล้วก็ทิ้งเอาไว้ เป็นตัวล่อคุณหอยเชอรี่ นะครับ ถ้าเขาได้กลิ่นเขาจะชอบนะครับแล้วเขาจะไม่ไปสนใจต้นข้าวอะไรเงี้ย จากการที่เราสังเกตจากการที่ ปลอกเปลือกทิ้งไว้ที่บ้านแล้วก็เอามา เททิ้งตามทุ่งนานะครับ ก็พอถือว่าช่วยได้บ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยเอา ไหนๆก็เป็นไปได้ก็มีให้สับเราก็จะมาทำเอาไว้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นประโยชน์หรือเปล่าก็ค่อยมาดูกันนะครับ ว่าเขาจะขึ้นมากิน เขาจะสนใจ แบบนี้มากกว่าหรือเปล่า ก็ว่ากันไปครับ นะครับขึ้นไปดูข้างบนว่าจะได้กี่หน่อนะครับ เพราะว่าวันนี้ มี คนอยากกินก็เลยต้องมาสับ <laughs> นะครับไปครับ ครับที่แรกขุดหน่อไม้บงนะครับ ก็มีหน่อใหญ่หน่อยาวอยู่นะครับได้ประมาณ 3-4 หน่อ ข้างหน้านะครับเดี๋ยวเข้าไปดูสรุปครับแต่ว่ามาเห็นหน่อนี้ก็เลยอยากจะให้ดูครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าหน่อนางดินนะครับเนี่ย ดินจะถมอยู่ตรงนี้ครับ เห็นแค่ปลายครับ เราจะเห็นแค่ปลายของเขานะครับเขาเรียกว่าหน่อนางดินนะครับแบบนี้นะครับ พอเราขุดลงไปก็จะเป็นสีขาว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 ลงไปอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าหน่อนางดินขาวขาวอร่อยอร่อยเนี่ยครับ ก็เลยมาจัดการให้ชมให้ดูเดี๋ยวจะลองตั้ง คุณ โทรศัพท์ให้คนดูว่า จะเป็นแบบไหนจะจับกันอย่างไรนะ ดูสิว่าจะได้ไหมนะครับ นะครับ ครับ เอา หักข้างบนซะด้วยโอ้ยเสียดายจังเลย <laughs> โอ้ยไม่มานะครับเอ้า อยากโชว์ทั้งทีแต่ไม่ได้โชว์จนหมดโอ้ยตายแล้วตายแล้วนะครับเสียดายมากๆเลย อุตส่าห์ขุดหน่อนางดินให้ชมนะครับ โถไม่น่าเลย <laughs> โดนจนได้นะเราก็นึกว่าขาดแล้วเราก็ดึงทันทีเลยนี่ครับหน่อนางดินมันจะหักง่ายอย่างนี้ครับ การเวลาเราสับเนาะโอ้ย น่าเสียดายจังเลยเอ้าผมไม่ต่อเผื่อเขาเกิดมาใหม่อีกทีนะครับ ครับ ครับ การหาหน่อไม้ครับ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลของเขาเนาะ นี่ครับ 3-4 กอเล็กๆแถวนี้นะครับ ก็ถือว่า พอได้อยู่ได้กิน กันนะครับ รวมๆก็ ถือว่าพอแกงเลยเนี่ยข้างบนครับ นี่ครับ แค่นี้ก็พอแกงแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปดู อีกทีกับการหาหน่อไม้เลี้ยงนู่นครับ ป่าหน่อไม้เลี้ยงเราอยู่ตรงโน้นครับ ที่เราเข้าไปดูกันวันก่อน จะไปดูกันว่า มันจะมีให้เราสับเพิ่มอีกไหมนะครับไปครับ ไปดูกันที่โน่นครับ อันนี้บ้านผมเรียกหน่อไม้เสี่ยงไผ่นะครับเนี่ย นะครับ ลำต้นเขา ใช้ทำบันได ทำ ไม้ต่างๆนะครับซึ่งเป็น นั่งร้านอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าไม้เสี่ยงไผ่นะครับบ้านผมเนาะ นี่ครับ เรียกว่าไม้เสี่ยงไผ่นะครับแต่เราจะไม่สับนะครับเพราะว่าปีนี้เพิ่งจะเห็นออกหน่อมาแค่2หน่อเองนะครับ อันนี้เป็นไม้เสี่ยงไผ่ไม้พื้นบ้านนะครับเนี่ย นะครับ เป็นไม้พื้นบ้าน ซึ่ง เป็นหน่อที่ซุปอร่อยเหมือนกันนะครับแต่ว่า เราจะยังไม่เอา ให้เขาเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากมือคนอื่นหรือเปล่านะครับก็จะพยายามนะครับเพื่อไม่ให้เขาเสียหายเยอะแยะมากมายนะครับ จะพยายามเก็บดูแลรักษาเขาไว้นะครับ อยากให้เขาเกิด ใช้ประโยชน์ต่อไปนะ เราก็เอาเฉพาะไม้ ไผ่เลี้ยงนะครับ ไปครับ ไปดูกันครับ ว่าไผ่เลี้ยงพอมีจะพอมีให้เรา ได้ทำกินหรือเปล่านะครับ อ๋อกำลังขึ้นนะครับเนี่ย นี่คือไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยง นะครับ กอนี้ก็มีหน่อไม่มากนะครับ กอนี้ก็มี อยู่ อ้าวนี่ไงหน่อหนึ่งครับ แต่หน่อ เหมือนจะคุ้นโคนหรือเปล่าเนี่ย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าก็เอาไว้ให้เขาโตนะครับ เนื้อน่าจะไม่เยอะนะเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เนื้อจะไม่เท่าไหร่นะครับ ขนาด เลือกกินยังเลือกแบบมีเนื้อ <laughs> แล้วก็นี้เราเป็นไงนะครับ ก็กำลังขึ้นนะครับ กำลังขึ้นอันที่ยาวก็ยาวไปนะครับ เป็นลำพอได้ใช้ประโยชน์เนาะ วานไปครับ นี่มันต้องมาดูฝั่งนี้ครับ นี่ ความสวยและความงาม ที่พอจะมีสำหรับเราหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ก็พอจะมีอยู่เนาะ นี่ครับ เราจะสับ แต่ว่าตอนสับก็จะถ่ายไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้เอาขากล้องมาสับเราค่อยว่ากันนะครับไปครับ ครับนี่คือสรุปหน่อไม้ของวันนี้ครับ นี่หน่อไม้เลี้ยงนะครับฝั่งนี้ครับหน่อไม้เลี้ยงฝั่งนี้เป็นหน่อไผ่บงนะครับ แต่ละวันในช่วงฤดูกาลของมันก็จะพออยู่พอกินขนาดนี้นะครับ สับแต่ละครั้ง ซึ่งเราจะเหลือเอาไว้ครับว่า อันนี้ยังเล็กอยู่ ยังไม่ใหญ่พอเราก็เลือกเอาไว้นะครับมันก็จะได้กินต่อเนื่องถ้าเราสับทั้งหมดเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่าอาทิตย์หนึ่งสับทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราเหลือเอาไว้เลือกเอาไว้ว่าอันนี้สับ พอก็หรือยังพอแล้วอะไรเงี้ย อันนี้สับ ครับอันนี้ยังไม่สับอะไรเงี้ย แล้วแต่ละพื้นที่แต่ละอันแต่ละอย่างเราต้องเลือกเอาไว้ว่าเราจะทำไงนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่าหน่อนางดินนะครับอย่างเงี้ยถ้ายังมีส่วนที่มันขาวๆฝังดินเยอะๆนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าหน่อนางดินนะครับ หน่อไม้นะครับ กับการที่เราพออยู่พอกินเดี๋ยวไปดูอีกอันครับเดี๋ยวจะให้ดูครับผม ซึ่งเดินจากมาไม่ไกลจากรถนะครับเนี่ย <laughs> ดูหน่อนี้ก่อนอันนี้เขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะครับที่เกิดตามภูเขานะครับเนี่ย กอหน่อไม้ไร่คือมันเกิดตามภูเขาแล้วเราก็เอาลงมาปลูกเอาไว้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแหนงอย่างเงี้ย มันก็พอกินได้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าแหนงครับเนี่ย หน่อไม้ไร่แหนงหน่อไม้ไร่นะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ย เขาเรียกว่าแหนงหน่อไม้ไร่เห็นไหมครับเขาจะมีโคน หน่อไม้ไร่มันจะไม่ยาวเนี่ยมันมีขนเนี่ยครับขนมันเยอะเขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะครับ นะเดี๋ยว ดูกันก่อนครับ แล้วก็มาว่ากันอีกที ซึ่งเขาจะเกิดข้างล่างนะครับ มาดูนะครับ นี่ครับ เรียกว่าหน่อไม้ไร่นะครับ เอ้านี่ครับดอกนึงนะครับแต่ว่ามันยังไม่ใหญ่นะครับอย่างนี้ก็ยังไม่ใหญ่นะครับเราก็เลยจะยังไม่สับเพียงแค่ให้ดูนะครับแต่ว่ามันจะมีหัวใหญ่ พอให้สับได้ดูไหมมันก็มีอยู่สองหน่อครับฝั่งนี้ครับ ซึ่งเขี่ยดูแล้ว <laughs> ถ้าไม่เขี่ยดูจะไม่ทำให้ดู <laughs> นะครับนี่ครับ นี่ครับเนี่ย เห็นไหม มันจะเป็นหน่อไม้ไร่นะครับเนี่ย เอ๊ะจะตั้งกล้อง สับให้ดูได้ไหมเนี่ยนะครับเอาถือสับอย่างนี้เลยดีกว่านะครับลองดู นี่ครับเขาเรียกว่าหน่อใหญ่พอได้อยู่ได้กินถ้าไปหาตามภูเขาก็ หน่อประมาณนี้เราก็จะสับไปเลยแล้วเนี่ยครับ เอาโอ้ยสับสูงไปหน่อยไม่เป็นไร ครับ เขาเรียกว่า หน่อไม้ไร่นะครับอันนี้ ซึ่งเราก็จะ มีพอได้อยู่ได้กินอู้หมดกัด ทิ้งก่อนหมดกัดมือครับขออนุญาตปิดก่อนหมดเต็มมือครับ นี่ครับเขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่อันนี้อยู่ตามเกิดตามภูเขานะครับ อันนี้หน่อไม้ไร่สามหน่อนี้ครับเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะครับจะมีขนครับ เขาเรียกว่าหน่อไม้ไร่นะครับ ซึ่งถ้าเราเก็บมาปลูกไว้ก็ยังจะมีพอได้อยู่ได้กินครับ แล้วก็ สำหรับตรงลืมแล้งเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สอง ที่เอามาปลูกไว้เนี่ยกำลังจะเกิดเห็นไหม นี่คือไผ่ ตรงลืมแล้งนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ปีที่สองนะครับ แต่ว่าถามว่ามีหนอให้ได้กินไหมเขามีนะครับแต่ว่าเราจะไม่สับเราจะปล่อยให้เขาขยาย พันธุ์ออกไปก่อนนะครับ นี่ครับ เรียกว่าตรงลืมแล้งนะครับอันนี้ ถ้าอุดมสมบูรณ์ก็จะหน่อใหญ่นะครับ ตรงลืมแล้งนะครับอันนี้เป็นตรงลืมแล้งนะครับ ซึ่งการที่เรา นำมาปลูกเพื่อที่จะ เอาไว้ กินเรื่อยๆเพราะว่าอยู่ใกล้สระ อาจจะมีน้ำให้กินหรือเปล่าหรืออย่างไรก็ว่ากันไปนะครับ นี่แหละคือการที่ หามาปลูกเอาไว้นะครับ ก็ จะมีพอได้เก็บกินไหมก็ว่ากันไปนะครับ นี่ก็พี่สาวก็สับไป 2-3 ครั้งแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่เกิดใหม่นะครับ ก็พยายามบอกแกว่าอย่าเพิ่งสับไอ้ที่มันออกห่างต้นเยอะๆนะครับแต่แกก็ นะแล้วแต่นะครับไม่ว่ากันครับ ซึ่งการที่เรา ทำไมถึงสับให้มันห่างมาจากต้นเพราะว่าหน่อมันจะได้ใหญ่ขึ้นนะครับถ้าเหลือหน่อที่อยู่ในกอ มันจะไม่ใหญ่นะครับมันจะเล็กนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้มัน ลำใหญ่หน่อใหญ่นะครับก็ต้องเลือก มันที่มันออกมาไกลๆหน่อย เลือกเอาไว้นะครับ แล้วให้มันเป็นต้นขึ้นไปนะครับ ลำใหญ่ต่อไปมันจะได้อยู่ ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับการที่เรา จะได้มาในสิ่งที่ลงทุนเนาะ <laughs> นะครับนี่คือป่าที่มาเก็บเห็ดนะครับเนี่ย ส่วนมันเฮิร์บที่อยู่ข้างในก็ปีนี้น่าจะยังไม่ได้พอขุดนะครับ สิ่งที่หาเก็บมาปลูกพอได้เก็บกินก็มีอยู่หลายอะไรอย่างนี่แหละเขาเรียกว่าผีบ้าปลูก <laughs> หวานไปครับวันนี้คงจะมีแค่นี้นะครับ มาดูสวนมาดู อุ้ยมีคุณกบด้วย นี่แน่เดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู มีคุณกบด้วย อ้าวนี่ไงอยู่ใกล้ด้วยไม่กลัวคนด้วยเนี่ย คุณกบนะครับคุณกบนะครับเนี่ย โอ้ยไม่ได้เอาอาวุธมา เดี๋ยวให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวคราวหลังเจอกันนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ กบนี่ครับขึ้นหัวอย่างนี้นะครับ คือกบนะครับเนี่ย โอ้อยากซูมได้ดีๆจังเลย ซูมให้ดู ดู ตัวนี้ก็ประมาณสัก ถ้าดูจากดวงตานะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ2 ขีดนะครับ พอซูมเข้าไปก็จะเบลอๆหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ มีตัวไม่กลัวคนด้วยเหรอเนี่ย <laughs> มีการหันหน้าด้วยมีการหันหน้ามาหาด้วย <laughs> แต่ตัวเล็กตัวเล็ก2 ขีด อยู่ในสระตัวเองก็ปล่อยเขาอยู่ไป <laughs> เดี๋ยววันหลังโตก่อนนะ <laughs> จะมาจัดการนะครับ สำหรับกบของเรานะครับ2 ขีด2 ขีดตอนเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ใกล้นะครับเนี่ยดู ลักษณะการซูมนะครับ เอ้ยไม่กลัวซะด้วยสงสัยมาใหม่ครับถ้าไม่กลัวอย่างนี้นะครับสงสัยจะมาใหม่ ไปเขาอยู่ไปครับ เขาหลบดีๆแล้วกัน เดี๋ยวฉันจะมาเอาเองแหละแต่ว่าหลบคนอื่นดีๆนะอย่าให้คนอื่นมาเอานะ <laughs> หวานไปครับกับการที่เราจะได้พบจะได้เจอกับสิ่งที่เราหาอยู่หากินหรือเปล่าหวานไปนะครับในแต่ละวัน <laughs> ความสุขของคนบ้า <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย นี่คืออาการของการไม่กลัวคนนะครับของเขา ดู <laughs> เห็นหรือเปล่าครับ จะลองซูมใกล้ๆดูนะครับ ว่าจะเห็นหรือเปล่า นะครับ ดูครับนี่เดี๋ยวคืออาการของเขาที่ไม่กลัวคนนะครับ นี่มาขึ้นล่อตาล่อใจชาวบ้านเขาเหลือเกิน ไอ้หนุ่มเอ้ยนะครับ อยู่ใกล้เองนะครับเนี่ย จะลองค่อยๆเดินเข้าไปหาลองดู ครับว่าจะเป็นไง ครับเห็นไหมครับ ตัวเขาครับ คุณกบ ไม่ยอมกลัวใครเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คืออาการของการไม่กลัวคนนะครับแบบนี้ ถ้ามีคู่เนี่ยผมกลับขึ้นไปเอาปืนแล้วนะเนี่ย <laughs> แต่ไม่มีคู่แค่นั้นเองตัวเล็กครับ2 ขีดเนี่ยไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าถามว่าพอป่นไหมเนี่ย ป่นได้นะครับแต่ว่าเอ้ยเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน <laughs> ไว้ดูไว้ชมนะครับที่เขาอยู่เขาอาจจะเรียกเพื่อนมาทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยดูสิลอยตัวซะจน หมั่นไส้ซะเหลือเกิน <laughs> หมั่นไส้หมั่นไส้หมั่นไส้ <laughs> ดูครับดู อาการของการไม่กลัวคนของเขานะครับ <laughs> ใบหน้าเขียวๆอย่างเงี้ยมันเป็นกบหลุดออกมาจาก บ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ย <laughs> ถ้าอาการอย่างนี้ <laughs> หลุดออกมาจากบ่อแล้วมาอยู่ตามธรรมชาติมั้งครับเนี่ยหรือเปล่า แต่ว่าจมูกเป็นธรรมชาตินานแล้วน่าจะออกมานานแล้วนะครับเนี่ยอาการแบบนี้นะครับ ถ้าเลี้ยงในบ่อเนี่ยตรงปากตรงจมูกมันจะมีสีเป็นแดงๆนะครับ เหมือนกับอะไรล่ะโดนคนที่โดนกระแทกใบหน้าเนี่ย หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่ากระโดดตามกับชนกำแพงบ่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แต่ว่านี่เขา มาอยู่ธรรมชาติน่าจะอยู่นานแล้วนะครับ ลองขยับอีกทีสิได้ไหม เขาจะกลัวเราไหมนะครับ ดูสิ ห่างกันน่าจะประมาณ2 เมตรไม่ถึง2 เมตรนะเนี่ย <laughs> ดู ก็ไม่กลัวใครจริงๆเลยนะครับ ขยับแล้วก็ซูมดิได้ไหม เห็นไหมขนาดผมขยับมือนะครับ ขยับมือขยับร่างกายเพื่อที่จะซูมกล้องให้ดูนะครับ นี่คืออาการของกบ ที่ไม่กลัวคนนะครับ <laughs> สุดยอดจริงๆเลยโอ้ยแกนี่ นั่นนะมีการเขย่าน้ำเล่นยึกยึกยึกด้วยอ๋อ มันไส้ซะเหลือเกิน <laughs> แต่ว่า ก็อย่างว่าแล้ววันนี้ พรุ่งนี้ก็เป็นศีลวันศีล <laughs> ด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันพระด้วยหรือเปล่า <laughs> ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปเถอะใจเย็นไอ้หำเอ๋ย <laughs> หวานไปครับนี่แหละ คือธรรมชาติเรือบ่อเรามีธรรมชาติเข้ามาอยู่อย่างนี้นะครับ เขาเพิ่งมาหรือเปล่าที่ไม่กลัวคนแบบนี้นะครับก็ว่านไป แต่ละอันแต่ละอย่างของเขา ความเป็นธรรมชาติ <laughs> กบธรรมชาติหนึ่งตัว <laughs> นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ดูครับดูกบธรรมชาติกบธรรมชาติ อยู่ในบ่อนะครับเนี่ย ไม่กลัวคนด้วยเนี่ย ห่างกันแค่ไม่ ถึงเมตรแล้วเนี่ยนะครับ ลอยหน้าลอยตาเฉยนะครับ สุดยอดจริง มันบังขอขยับตัวหน่อย ดูเขา สุดยอด เดี๋ยวจะลองไปใกล้ๆลองดูครับ เขาจะกลัวไหมนะครับ จะลองไปใกล้ๆลองดูครับ ค่อยๆเดินนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ ดูซิไม่ยอมกลัวด้วย อยากออกทีวีอยากโชว์ตัว เรียกว่าอาการนี้คืออยากโชว์ตัวเนี่ยผมนั่งใกล้ๆเลยนะครับเนี่ยไม่ถึงเมตรแล้วนะเนี่ย กับโทรศัพท์เนี่ย <laughs> ดูเขาครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับไม่ถึงขีดด้วยซ้ำไปน่าจะขีดนึงนี่แหละครับ หวานไปครับ นี่แหละครับกบธรรมชาติ ปากเขาแหลมไม่มีอะไรชนก็ถือว่าธรรมชาติแล้วกัน <laughs> เอ้ยลอยหน้าลอยตาชมซะเหลือเกินนะครับ <laughs> เดี๋ยวเกิดอาการหมั่นไส้ซะหรอก อยู่ใกล้ยอมให้เราถ่ายขนาดนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วครับเนี่ย ห่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับ เนี่ยดูพื้น เห็นไหม ครับ ดูพื้น ตรงที่นั่งนะครับ นั่งยองๆดูกันเนี่ย <laughs> ถ้ามันตื่นคนนะมันไปตั้งแต่นานแล้วนะครับเนี่ยนี่คืออาการที่ไม่ตื่นคน น่ารักจังเลยนายเนี่ยสุดยอด เอา <laughs> ขอให้มีความสุขแล้วกัน <laughs> น่ารักดีเหลือเกินนะครับ <laughs> กับกบธรรมชาติของเรานะครับ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ กับสิ่งที่ได้พบกับสิ่งที่ได้เจอเนาะโอ้สุดยอด ดูสิดูสินั่นน่ะ ว่ายน้ำเฉยอีกมันไส้เลยเหรอเนี่ย นอน ว่านไปครับนี่แหละแต่ละครั้งแต่ละคราวกว่าจะได้เจอความเป็นธรรมชาติที่สุดยอดขนาดนี้นะครับ ตัวเดียวกับธรรมชาติดูสิเนี่ย บ่อไม่ใหญ่นะบ่อเล็กๆเองนะครับ บ่อสระปลาเล็กๆเอาไว้นะครับแต่ยังไม่มีทรัพยากรพอที่จะหาปลามาเลี้ยง <laughs> แต่ถามว่ามีปลาอยู่ไหมมีนะครับมีปลานิลปลาอะไรยังมีอยู่นะครับในบ่อนะครับแต่ว่า ให้มันเป็นธรรมชาติไปแล้วกันครับ น่ารักเหลือเกิน เอ้าไปแล้วตกใจแล้วไปแล้วนะครับ <laughs> กว่าจะตกใจได้เนาะหำเอ้ย ครับ นี่คือหน้ากล้องปกตินะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ หน้ากล้องปกติเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ เนี่ยตรงที่ยืนเนี่ยอยู่ใกล้กันเนี่ย <laughs> กับธรรมชาติครับธรรมชาตินะครับ ให้ดูธรรมชาติของกบ แบบบ้านๆไปครับ สุดยอดขอบคุณครับ